อาหารการกินคุณผู้ชมแล้วก็สัตว์ด้วยนะครับ มีเรื่องของช่องทางทำมาหากินมาฝากกันเดี๋ยวนี้มีการเรียนรู้ได้ง่าย เปิด YouTube ดูก็สามารถเรียนรู้ได้ทำอาชีพได้ เช่นเดียวกับหนุ่มวิศวกรโยธาคนนี้ครับเขาเลี้ยงหนอนแมลงวันลายขาย
ค่ะ อืม
สร้างรายได้ดีมากๆเลยนะครับเนี่ยจบปริญญาตรีจบการศึกษาดีด้วยนะครับแต่ก็พลิกตัวเองมาหารายได้ด้วยการทำในการเลี้ยงหนอนครับและที่หนอนที่ว่าเนี่ยเป็นหนอนแมลงวันลาย
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
เนี่ยพี่ทศพรครับนะอยู่ที่หมู่
ค่ะ
11 ตำบลจอมบึงจังหวัดราชบุรี คือจบปริญญาตรีนะครับแล้วก็จบสาขาวิศวกรรมโยธาและเทคโนโลยีด้วยครับแต่อยากลองอะไรที่มันใหม่ๆ
ใหม่จริงอันนี้คือเรียกว่าในความรู้สึกของดิฉันเองเนี่ยมิติใหม่เลยคุณเข้าใจไหมคำว่าหนอนแมลงวันน่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือเราแบบ เราอี
หลายคนอาจจะรู้สึกรังเกียจ
เขาอะแต่ใครจะไปรู้ว่านี่คือตัวทำเงินของพี่เขาอะ
เนาะ
ใช่
ใช่ครับแล้วก็ไม่ได้
แล้วตัวนี้ต้องบอกว่ามันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากๆนะคะมันมีหน้าที่
ยากเลย นะ
ค่ะ
ในการกำจัดขยะเศษอาหารได้ดีมาก
นี่แล้วถามว่าเลี้ยงยังไงก็เอาเนี่ยเศษผักผลไม้เศษอาหารต่างๆเนี่ยมาหมักไว้ประมาณ7วันพอหมักแบบนี้มันจะเกิดจุลินทรีย์แมลงวันลายเนี่ยก็จะมาวางไข่ครับ
เก่ง ย่อย
แล้วพอเป็นตัวหนอนเนี่ยก็ไปขายถามว่าไปขายใครไปขายฟาร์มปลาสวยงามหรือว่าสัตว์เลี้ยงบางชนิดมันกินหนอน
อืม อืม
แมลงวันลายครับพี่ทศพรเนี่ยบอกว่าเริ่มศึกษาจาก YouTube และก็ Facebook นี่แหละครับพอทำมาระยะหนึ่งเนี่ยมีหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชนช่วยสนับสนุนครับคือต่อยอดเพิ่มขึ้นไปอีกครับก็ให้ความรู้เรื่องการทำบรรจุภัณฑ์แล้วก็การจัดหาพื้นที่ออกบูธคือเรามีของดีต้องออกประชาสัมพันธ์ด้วยนะคนจะได้รู้ว่ามีของดีอย่างไรบ้างเนี่ยนะครับส่วนตลาดจะส่งขายฟาร์มเพาะเลี้ยงปลาสวยงามครับนะเพราะว่าหนอนแมลงวันลายเนี่ยมันมีโปรตีนสูงไง
ให้เสริม โปรตีนเช่น
อืม
ช่วยให้ปลาเนี่ยสีสันสวยงามแล้วก็โตไวหนอนสดขายได้กิโลกรัมละ140 บาท
ค่ะ
หรือจะเป็นแบบอบแห้งก็มีก็จะราคาสูงขึ้นมานิดนึงครับหนอนแบบอบแห้งกิโลกรัมละ200
เออ
บาทครับแล้วถ้าเกิดว่าเป็นไข่หนอนเนี่ยก็จะขายอยู่ประมาณกิโลกรัมละ 10,000 ถึง 20,000 บาท
เออเออ
ไข่หนอนคือมันก็ต้องใช้ปริมาณเยอะนะกว่าจะได้เป็นกิโลนะครับแล้วก็มูลหนอนก็จะมีประโยชน์ใช้ทำเป็นปุ๋ยหรือทำเป็นน้ำหมักบำรุง
ใช่ใช่ ค่ะ
เป็นไข่แมลงวันบ้าน
พืชได้อีกด้วยครับ
เอาเหรอนี่คือใช้ปุ๋ยของหนอน
มูลหนอนครับ
ครับ
ก็แปลว่าธาตุอาหารที่อยู่ในมูลหนอนเราเนี่ยมีมากพอที่จะเลี้ยงลำต้น
ครับ
ได้สูงขนาดนี้
โอ้
ในภายระยะ4 เดือนได้ครับ
ครับ อ๋อวันนั้นที่เอาไปให้เรานี่เอาไปปลูกที่บ้าน
ใช่ ใช่
เออใช่
เนี่ย
อ๋อ
มันแบบว่าคือธาตุอาหารมันเยอะก็เราก็เอามาสามารถเพาะต้นไม้ได้นะครับเอามาใส่ปุ๋ยต้นไม้ฉีดพ่นก็ได้นะครับก็คือเอา
อืม
น้ำหมักจากหนอนเนี่ยครับมาหมักจุลินทรีย์เพิ่มเข้าไปแล้วจากนั้นก็มาฉีดพ่นครับ
เนี่ยดูสารอาหารเยอะต้นไม้โตเร็ว
ค่ะ ค่ะ
นะโตไวด้วย
ค่ะ
แล้วแมลงวันลายเนี่ยในหนึ่งช่วงชีวิตนะครับมีอายุ 40 กว่าวันเองนะก็เดือนกว่าๆเองนะ
อืม อืม
แล้วก็มีช่วงระยะที่เป็นแมลงแค่ 4 วันไอ้4 วันนี้แหละจะเป็นช่วงระยะเวลาแบบช่วงทองเลยอะนะที่จะจับคู่ผสมพันธุ์แล้วก็วางไข่แล้วมันก็ตายลงครับ
อา ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ก่อความรำคาญเหมือนกับแมลงวันบ้านที่เราคุ้นเคยกันอะ
ใช่มันคนละแบบกัน
อืม
นะ
ค่ะและคือพวกนี้เนี่ยคือจะบอกว่าในช่วงชีวิตวงจรของมันเนี่ยมีแต่ประโยชน์ทุกช่วงวัยเลยนะคะตั้งแต่เป็นไข่เป็นตัวหนอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะหลักๆเลยมันจะช่วยย่อยขยะอาหารอย่างที่บอกไปบางบ้านเขาก็ทำนะ
ใช่ เนาะ ครับ
ค่ะ
ก็คือแบบหาถังสักใบหนึ่งใส่เศษอาหารเข้าไปแล้วก็ไปซื้อไข่มา
อ๋อ อาๆอา
อืม
แล้วก็มาวางเอาไว้แล้วมันก็จะค่อยๆโตแล้วก็กินเศษอาหารไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเศษอาหารก็จะไม่เหลือออกสู่สิ่งแวดล้อมเลย
อา ครับ อืม โอ้ดีจังเลยครับ
อืมค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ